อยากทราบว่าถ้าจะเริ่มอ่านพระไตรปิฎกเริ่มต้นในหมวดไหนตอนไหนก่อนดี อ่านพระไตรปิฎกยังไงให้เพลิน พอดีไม่ค่อยชอบสำนวนในพระไตรปิฎกเท่าไหร่ นะครับคำถามสองคำถามนี้นะฮะ คำถามสองคำถามนี้เนี่ยผมจะตอบอย่างนี้ อย่างแรกก็คือในการอ่านพระไตรปิฎกนะครับต้องขอบอกก่อนว่า ผมเองเนี่ยไม่เคยอ่านพระไตรปิฎกแบบอ่านไปเป็นเล่มๆนะฮะเช่นว่าอ่านเรียงตั้งแต่ส่วนวินัยปิฎกสุตตันตปิฎกอภิธรรมปิฎกอะไรทำนองนี้ผมไม่เคยอ่านเรียงแบบจริงจังนะครับ ผมเองเวลาอ่านพระไตรปิฎกเนี่ยผมจะอ่าน แบบว่า คือผมสนใจเรื่องไหนอ่ะผมก็ค่อยไปค้นนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเรื่องไหนที่น่าสนใจหรือว่าเป็นเรื่องที่ผมรู้สึกมีข้อสงสัยขึ้นมาแล้วผมอยากจะรู้ว่าในพระไตรปิฎกเนี่ยพูดถึงเรื่องนี้ไว้หรือเปล่าผมก็จะไปค้นนะฮะ เช่นสนใจเรื่องของจักรวาลเรื่องของวรรณะ เรื่องของนรกสวรรค์ เรื่องของปาฏิหาริย์ของพระพุทธเจ้าอะไรทำนองเนี่ยคือถ้าเกิดว่าสนใจในเรื่องไหนผมก็ค่อยไปค้นดูว่ามีเรื่องนี้อยู่ในพระไตรปิฎกหน้าไหนเล่มไหนอย่างไรบ้างนะครับแล้วก็ค่อยอ่านค่อยศึกษานะฮะ อาจจะไปอ่านในส่วนของพระไตรปิฎกแล้วก็อ่านในส่วนของอรรถกถานะครับเช่นคัมภีร์อธิบายพระไตรปิฎก อะไรทำนองนี้ ทีนี้เนี่ย ในส่วนของการเริ่มอ่านหรือว่าอ่านจากหมวดไหนเนี่ยผมเองคิดว่าแต่ละคนเนี่ย มีแง่คิดแล้วก็มีวิธีการอ่านแตกต่างกันไปนะครับ คือว่า ถ้าเกิดเราสนใจเรื่องของวินัยสงฆ์เนี่ยเราก็ไปอ่านจากในวินัยปิฎกก่อน ถ้าเราสนใจเรื่องของพุทธประวัติในบางตอนนะครับเช่นพุทธประวัติช่วงแรกๆตอนที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ใหม่ๆเนี่ยก็แนะนำให้ไปอ่านพระไตรปิฎกตัวที่เป็นมหาวรรคนะครับวินัยปิฎกมหาวรรคก็จะมีพุทธประวัติช่วงที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ใหม่ๆนะครับจนกระทั่งถึงตอนที่ไปโปรด สารีบุตรโมคคัลลานะนะครับอะไรทำนองนี้นี่ก็คือเรื่องราวที่ปรากฏแล้วก็สามารถจะไป สืบค้นได้นะครับในตัวคัมภีร์พระไตรปิฎกนะฮะ ถ้าเกิดอยากจะอ่านพระไตรปิฎกในส่วนที่พูดถึงว่า พุทธประวัติเนี่ยในตอนที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานเป็นอย่างไรก็ไปหาในปรินิพพานสูตรนะครับ ในมหาปรินิพพานสูตร แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือถ้าเกิดจะไปหาอ่านในส่วนของ เอตทัคคะนะฮะเช่นว่าพระอรหันต์แต่ละองค์มีประวัติอย่างไรหรือว่าพระพุทธเจ้าทรงพยากรณ์ทรงมีการแนะนำนะครับหรือว่าทรงมีการแต่งตั้งว่าพระอรหันต์รูปไหนพระสาวกรูปไหนพระสาวกคนไหน อุบาสกอุบาสิกาคนไหนเป็นเอตทัคคะด้านไหนอะไรทำนองนี้เนี่ยก็ไปค้นได้ในเอตทัคคะบาลีนะครับ นะค้นคำว่าเอตทัคคะแล้วก็ในส่วนพระไตรปิฎกเนี่ยอยู่ในอังคุตตรนิกายนะครับนอกนั้นก็เป็น ถ้าเกิดอยากจะอ่านเกี่ยวกับประวัติพระสาวกก็ไปอ่านในเถรีประธานเถราประธานนะฮะ หรือว่าในตัวคาถาก็มีเถระคาถาเถรีคาถาก็จะมีคาถาที่พระสาวกแต่ละองค์ได้กล่าวคาถาเอาไว้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ ถ้าจะอยากไปอ่านพระอภิธรรมนะฮะถ้าสนใจแล้วก็มีความศรัทธามากในการศึกษาพระอภิธรรมอย่างเงี้ยนะผมก็แนะนำให้ไปอ่านในส่วนของอภิธรรมปิฎกแต่ว่าตัวอภิธรรมปิฎกนี่มันอาจจะยากไปหน่อยนะครับก็อาจจะไปอ่านในส่วนคือถ้าเกิดว่าสนใจเรื่องของคำถามคำตอบธรรมะอย่างเงี้ยก็ไปอ่านในกถาวัตถุในอภิธรรมปิฎกก็ได้เช่นเดียวกัน มันก็เป็นส่วนที่เราสามารถไปอ่านได้แต่ว่าสำนวนมันจะยากนะครับ คือสำนวนพระไตรปิฎกเนี่ยเวลาอ่านมันยากจริงๆนะฮะสำหรับคนที่ไม่เคยอ่านหรือว่าคนที่ไปเจอสำนวนเก่าๆเช่นพระไตรปิฎกฉบับหลวงอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเกิดไปอ่านพระไตรปิฎกฉบับมหามกุฏหรือว่าฉบับมหาจุฬาเนี่ยสำนวนมันก็จะง่ายขึ้นมาอีกหน่อย ฉบับมหาจุฬาเนี่ยสำนวนจะง่ายที่สุดแต่ว่าเรื่องของอรรถรสเรื่องของวิธีการใช้ภาษาเนี่ยจะแตกต่างจากพระไตรปิฎกรุ่นเก่าๆนะครับแต่ว่านั่นก็ไม่ใช่มีปัญหาอะไรมากมายก็ยังพอเก็บความได้ เว้นแต่ว่าบางทีเราอ่านพระไตรปิฎกเนี่ย ผมว่าอาจจะต้องมีความเข้าใจเบื้องต้นในเรื่องของ การศึกษาค้นคว้าในส่วนของคัมภีร์ที่อธิบายพระไตรปิฎกเช่นว่าคัมภีร์อรรถกถานะฮะ คือมันมีปัญหาอย่างหนึ่งเลยก็คือในพระไตรปิฎกเนี่ยมีพระไตรปิฎกบางตอนที่แปลผิดทุกฉบับเลยก็มีนะครับ เช่นพระไตรปิฎกในส่วนที่พูดถึงตอนเหตุการณ์สังคายนาครั้งที่หนึ่งแล้วก็บอกว่าพระอานนท์เนี่ย ถูกปรับอาบัติทุกกฎนะฮะถูกปรับอาบัติทุกกฎจากพระเถระว่าอย่างนั้นนะครับก็ทุกพระไตรปิฎกทุกฉบับเลยนะครับมีการแปลอย่างนี้เหมือนกันหมดเลยว่าพระอานนท์ถูกปรับอาบัติพระอานนท์ถูกปรับอาบัติซึ่งที่จริงแล้วพระอานนท์ไม่เคยถูกปรับอาบัตินะฮะ ในอรรถกถาเนี่ยบอกไว้ชัดเจนว่า พระเถระครั้งนั้นท่านจะไม่รู้ว่าอะไรเป็นอาบัตินั้นเป็นไปไม่ได้แต่ท่านจะไปบัญญัติอาบัติตัวใหม่ขึ้นมาได้ยังไงเพราะฉะนั้นนี่ไม่ใช่การปรับอาบัติข้อความในพระไตรปิฎกบอกแค่ว่าพระอานนท์เนี่ย ทุกกตังคือทำไม่เหมาะสมนะครับทำไม่เหมาะสมเรื่องอะไรบ้างนะครับก็5เรื่องนะฮะอันนี้ผมเคยเล่าให้ฟังไปแล้วแต่ว่าเล่าซ้ำหน่อยก็ได้นะครับที่พระอานนท์ไม่ได้ทูลถามว่าสิกขาบทเล็กน้อยคืออะไรที่พระอานนท์ไม่ได้ทูลอาราธนาให้พระพุทธเจ้าทรงอยู่ตลอดกัปที่พระอานนท์เอาเท้าเหยียบผ้าวสิกสาฎกของพระพุทธเจ้าที่พระอานนท์ให้ สตรีได้สักการะพระบรมศพก่อนแล้วก็ที่พระอานนท์ขออนุญาตให้พระพุทธเจ้าเนี่ยทรงอนุญาตให้พระนางประชาบดีโคตมีบวชในพุทธศาสนาหรือว่าอนุญาตให้ผู้หญิงได้บวชในพุทธศาสนา ข้อหา5ข้อนี้มีคนที่เหมือนกับว่าตำหนิติติงมาในคณะสงฆ์แล้วก็พระอานนท์เนี่ย ก็ได้โอกาสในการชี้แจงหลังจากที่พระเถระเนี่ยบอกว่าพระอานนท์เนี่ยทุกกตังคือทำไม่ถูกแต่พระไตรปิฎกทุกฉบับในไทยเลยนะครับแปลว่าอาบัติ ปรับอาบัติปรับอาบัติปรับอาบัตินะฮะตรงนี้บางทีเราก็ต้องเข้าใจเหมือนกันนะครับ โอเคอันนี้เป็นส่วนในเบื้องต้นทีนี้ถ้าเกิดจะถามว่า จะอ่านพระไตรปิฎกยังไงให้เพลินนะครับ พอดีไม่ค่อยชอบสำนวนในพระไตรปิฎกเท่าไหร่อันนี้ที่น้องสุภลักษณ์ถามมานะฮะยกตัวอย่างเช่นว่าผมจะอ่านมหาปริพานสูตรอย่างเงี้ยนะสมมติหรือว่าอ่านอะไรเดียอ่านมหาวรรคอย่างเงี้ย สมมติว่าผมจะอ่านพระไตรปิฎกมหาวรรคนะครับโดยสมัยนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าแรกตรัสรู้ประทับอยู่ณควงไม้โพธิพฤกษ์ใกล้ฝั่งแม่น้ำเนรัญชลาโอ้อ่านยากจัง ต้องพยายามในการที่จะตีความแล้วก็พยายามจะนึกภาพเหตุการณ์ขึ้นมานะฮะนึกภาพในหัวขึ้นมา ตอนนั้นพระพุทธเจ้า เพิ่งตรัสรู้แล้วก็นั่งอยู่ที่ต้นโพ ใกล้ๆกับแม่น้ำเนรัญชลาเลยเนี่ยใกล้ๆกับอุรุเวลประเทศแถวอินเดียนั่นแหละตรงนั้นเป็นบริเวณแถวเมือง ใกล้ๆกับพุทธคยาแถวๆนั้นก็ไม่ห่างจาก เมืองคยาเท่าไหร่ว่าอย่างนั้นนะฮะแล้วก็บอกว่าพระพุทธเจ้าประทับอยู่ นะครับประทับนั่งอยู่แล้วก็เสวยวิมุตติสุขลำลึกนึกถึงความสุขในการตรัสรู้ในการพ้นจากกิเลส เป็นเวลา7วันแล้วก็ทรงพิจารณาปฏิจจสมุปบาทนะว่างั้นไปแล้วก็พยายาม ตรงนี้ถ้าเกิดว่าเป็นข้อความที่เป็นธรรมะเนี่ยโอ้อ่านยากจังเลยอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูปอ่านยากจังผ่านไปก่อนไม่ต้องอ่านตรงนี้ ไปดูข้อความอื่นนะฮะโอ้ตรงนี้ก็อ่านยากอ่ะโอ้ทำไมมันมีข้อความยากๆนั้นเลยนะครับก็ผ่านไปก่อน โอ้ตรงนี้เป็นเหมือนนิทานนะครับก็ลองมาอ่านดูอ๋อพอถึงเวลาผ่านไป7วันพระเจ้าออกจากสมาธิ อ๋อพระเจ้าจากสมาธิเนี่ยก็คือพระเจ้าทรงพิจารณาปฏิจจสมุปบาทมาเมื่อตอนที่แล้วแล้วก็ตอนนี้ออกจากสมาธิแล้วแล้วก็มีพราหมณ์คนหนึ่งพราหมณ์ผู้หุกชาติ หุหุกชาตินี่แปลว่าพราหมณ์ที่ส่งเสียงหุหุนะครับหุหุฮือฮือนะครับ <laughs> ประมาณนี้นะฮะ ได้ไปในพุทธสำนัก พุทธสำนักคืออะไรวะ อ๋อสำนักนี่หมายถึงสถานที่อ๋อไปเข้าไปในที่ที่พระพุทธเจ้าอยู่ ครั้นถึงแล้วได้ทูลปราศัยกับพระผู้มีพระภาค เอ๊ะเป็นยังไงทูลปราศัยอ๋อ เข้าไปหาพระพุทธเจ้าแล้วก็นั่งคุยกับพระพุทธเจ้าอยู่ว่าอย่างนั้นคือพยายามจะนึกภาพให้มันดูเป็นลักษณะของภาพที่เห็นรูปแบบขึ้นมาเลยนะฮะ มองเห็นภาพขึ้นมาเลยว่าอ๋อพระพุทธเจ้าอยู่ตรงนี้ไงพระพุทธเจ้าอยู่ตรงนี้แล้วก็พราหมณ์คนนี้แวะเข้ามาหาพระพุทธเจ้าแล้วก็นั่งคุยกันอะไรก็ว่ากันไปจะลองปรุงแต่งคำพูดก็ได้ ท่านเป็นใครคุณเป็นใครท่านสมณะเป็นใครมาจากไหนยังไงก็ลองปรุงแต่งข้อความขึ้นมานะฮะเหมือนอย่างเวลาผมเล่านิทานธรรมบทเนี่ยผมจะพยายามนึก บรรยากาศเหตุการณ์ขึ้นมาในขณะนั้นเราก็นึกว่า ถ้าเป็นเหมือนกับในหนังหรือว่าในการ์ตูนในอนิเมะเนี่ย มันจะมีตัวประกอบบ้างไหมมันจะมีใครคุยกันบ้างไหมแล้วก็จะคุยกันว่ายังไงในสำนวนที่เขาคุยกันถ้าเกิดจะคุยกันแบบปัจจุบันเนี่ยเขาจะคุยกันว่าอะไร นะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราลองนึกภาพให้มันเป็นเหตุการณ์ปัจจุบันเนี่ยแต่ว่ามันมีฉากหลังเป็นสถานที่ในครั้งพุทธกาลในชมพูทวีปเนี่ย ผมว่าเราจะสามารถอ่านเนื้อหาในพระไตรปิฎกที่เป็นส่วนของเรื่องเล่าได้ง่ายขึ้น ส่วนเนื้อหาที่เป็นธรรมะนี่อาจจะยากเราก็อาจจะผ่านไปก่อนแล้วค่อยมีเวลาเนี่ยจิตใจสงบสงบว่างๆค่อยมานั่งศึกษาค่อยมานั่งอ่านอะไรทำนองนี้นะครับที่จริงแล้วมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่ ยากอะไรมากมายนะฮะแต่ว่าบางทีเราต้องทำความเข้าใจเหมือนกัน ผมเองโชคดีที่ว่าผมอ่านพระไตรปิฎกแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่องของความน่าเบื่อตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วนะฮะก็เลยพอจะโอเคในการอ่านพระไตรปิฎกอยู่บ้าง ก็หวังว่าน้องสุภลักษณ์เนี่ยนะครับที่ถามมาจะได้รับประโยชน์จากคำตอบตรงนี้นะครับ โอเคนะฮะก็ตอบประมาณนี้แล้วกันนะครับผมเองก็อาจจะแนะนำได้ไม่ชัดเจนมากเท่าไหร่นะครับเพราะว่าส่วนตัวเนี่ย คือส่วนตัวแล้วผมเองนี่เป็นคนที่ ถ้าเกิดมาถามอะไรแบบนี้ว่าตกลงจะอ่านพระไตรปิฎกยังไงเริ่มต้นยังไงผมก็คงจะตอบให้ชัดเจนไม่ได้นะฮะเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยมีสไตล์การอ่านมีสไตล์การศึกษาของแต่ละคนที่แตกต่างกันอยู่แล้วก็เลยคงจะต้อง ลองให้เป็นแนวทางง่ายๆแล้วกันนะครับโอเคนะฮะนี่ก็คือคำตอบก็ถามมาก็ตอบให้นะครับ เขาถามมาในกลุ่มสหาโลกธาตุก็มาตอบให้ตรงนี้นะฮะ